ค่ะการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบก็ลงทะเบียนกันได้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ใครเป็นหนี้นอกระบบนะคะ
ค่ะ
เข้ามาสู่ในระบบเพื่อจะได้สามารถผ่อนชำระได้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
การสร้างสรรค์อาชีพในชุมชนด้วยการนำนวัตกรรมที่เหมาะสมมาใช้ในการพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น อย่างการปลูกและแปรรูปเห็ดพร้อมกับการพัฒนาศักยภาพสมาชิกกลุ่มให้มีความรู้ความเข้มแข็ง สอดรับกับกระแสปัจจุบัน คือสิ่งที่วันพัฒฟาร์มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิตอาหารปลอดภัยอำเภอมนังสตาจังหวัดยะลา ส่งต่อและสร้างโอกาสให้กับชุมชน ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
รวยแบบมหาเศรษฐีที่คอยแจกเงินนะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้ทำอาหารที่ดีให้กับผู้บริโภคกินแล้วมีสุขภาพดีแค่นี้ก็เป็นความสุขสำหรับพวกเรา การก่อตั้งหรือการรวมตัวของพวกเราเนี่ยเราเห็นถึงการอพยพแรงงานของคนรุ่นใหม่นะครับที่ทิ้งบ้านเกิดไปทำงานในมาเลเซียบ้างในกรุงเทพและตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆนะครับเราเล็งเห็นถึงทรัพยากรทางการเกษตรในพื้นที่นะฮะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยเกือบ 80% อยู่ในภาคเกษตรแต่ไม่มีคนรุ่นใหม่มาสานต่ออาชีพเกษตรของพ่อแม่หรือบรรพบุรุษนะฮะเราเลยมองในมิติทางสังคมว่าอนาคตเนี่ยในการที่จะเป็นจุดแข็งของเราคือการดึงทายาทเกษตรกรเข้ามาทำอาชีพเกษตรนะฮะ วันพัดฟาร์มของเราเนี่ยเราเลยพยายามที่จะเป็นธุรกิจเกษตรเพื่อสังคมในการที่จะดึงให้คนรุ่นใหม่มาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ผ่านเครื่องมือทางธุรกิจที่ทุกคนมีความมั่นคงทางอาหารและทางเศรษฐกิจครับพูดในเชิงชุมชนเนี่ยจะแบ่งเป็น2อย่างคือในการใช้ทรัพยากรในชุมชนอย่างที่2คือเราใช้บุคลากรในการทำงานของคนในชุมชนแต่สิ่งที่เราเลือกทำเห็ดเพราะว่าบันนังสตาเนี่ยทรัพยากรที่เรามีขี้เลื่อยของบันนังสตาซึ่งเป็นแหล่งขี้เลื่อยที่เยอะอันดับต้นๆของ3จังหวัดเลยมองว่าความยั่งยืนตรงนี้เนี่ยมันสามารถจะค่อยๆเติบโตตามความต้องการของตลาดเราก็เลยใช้ทรัพยากรที่เป็นขี้เลื่อยกับบุคลากรที่เป็นคนในพื้นที่ของชุมชนเนี่ยมาออกแบบการทำงานร่วมและก็สร้างการมีส่วนร่วมให้ทุกคนเนี่ยอยู่ได้ การบริหารจัดการกลุ่มเนี่ยเราใช้วิธีการประชุมหารือการสื่อสารของเราเนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการแบบมีทั้งเชิงการทำความเข้าใจในเป้าหมายและการบันทึก KPI ในการทำงานเพื่อให้เกิด KPI Scoring ของคนทำงาน เนื่องจากเราเพิ่งเริ่มดำเนินการ 2 ปี หลักๆ ตอนนี้เนี่ยเราทำเห็ดผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีก้อนเห็ดนางรมเทานางฟ้าเห็ดแคงเห็ดหลินจือเห็ดตระกูลเย็นและตระกูลร้อนเนี่ยเราเพาะได้หมด แล้วอย่างที่ 2 ก็คือการขายดอกให้กับกลุ่มคู่ค้าหลัก แล้วก็การขายโรงเรือน สมมติว่าอยากจะดำเนินการเราก็มีทีมออกแบบระบบ IoT ให้อยากจะเริ่มในสเกลเงินเท่าไหร่แบบไหนก็มาคุยกันใน Co-Farming Space นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราก็จะมีเห็ดคั่วพริก snack สี่รสนะฮะแล้วก็บะหมี่พาสต้าแล้วก็ผงปรุงรส Co-Farming Space ก็จะเป็นต้นแบบของการแบ่งปันให้กับคนที่อยากจะเริ่ม ในการที่จะทำธุรกิจเกษตร และก็พัฒนาพื้นที่ไปพร้อมๆกัน เราใช้ Co-Farming Space เนี่ยในการบริหารจัดการตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหน้าที่ของ Co-Farming Space จะมีอยู่ 2 อย่างคืออำนวยการ อย่างที่ 2 คือ Matching ความชอบของตัวเองว่าจะอยู่ในจุดไหนของเกษตรแต่ละด้าน อย่างเช่นไปอยู่กลางน้ำของผัก หรือต้นน้ำของปศุสัตว์ เราก็จะมีการหนุนเสริมเครือข่ายกันอย่างนี้
เราไม่ได้ทำเกษตรเหมือนกับที่อื่นๆ เช่นทำพืชเชิงเดี่ยว ถามว่ามีไหมแต่ว่าเรามีเป็น section ไปทำทั้งหมด ดังนั้นพอมันเป็นจุดแตกต่างแบบนี้มันเป็นข้อท้าทายหนึ่งเหมือนกัน
ตอนนี้งานวิจัยของเราเนี่ยเนื่องจากในเห็ดของเราเนี่ยมีเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนคือสารที่ร่างกายต้องการที่มันเป็นเสริมภูมิคุ้มกัน เห็ดของเราเนี่ยมีโปรตีนเท่ากับเนื้อสัตว์พอเราวิจัยตรงนี้เราได้เนี่ยเราก็มาทำเป็นสินค้าแปรรูปต่างๆเราก็สามารถยกระดับจากเห็ดราคา 50-60 เนี่ยก็ขึ้นเป็นตั้งแต่100 บาทจนถึง300 บาท 1,000 บาทอยู่ที่ by product ปลายทางว่าเป็นอาหารด้านโภชนาการหรือเป็นยา
ถ้าถามว่าผมภูมิใจไหมที่ได้ทำงานที่นี่ผมว่าผมที่สุดแล้ว ผมภูมิใจครับอยู่ที่นี่เพราะว่าเราได้อยู่กับครอบครัว
และเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นห้องอาหารของโลกได้แต่วันนี้เราต้องติดอาวุธทางความคิดให้กับคนรุ่นใหม่ต้องค่อยๆเติบโตเรียนรู้ปัญหาและก็ยกระดับนวัตกรรมทางการเกษตรให้มันดีมากขึ้นได้การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็เป็นแนวทางพระราชดำรัสความยั่งยืนมันจะเกิดขึ้นถ้ามนุษย์ที่อยู่ในสังคมหรือชุมชนนั้นๆเนี่ย1สุขภาพดี2มีปัจจัยความมั่นคงทางอาหาร3ปัจจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาสามารถที่จะหลุดพ้นเส้นของความยากจนได้เนี่ยเราเชื่อว่าอนาคตเนี่ยคนรุ่นใหม่จะเป็นหัวหอกสำคัญในการยกระดับศักยภาพชุมชนตามรอยพระราชดำรัสของพระองค์ท่านครับ